สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับลูกเขยน้อยอีกคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ลูกเขยน้อยกับพามากินแนวแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ได้ไส้กรอกอีสานครับ นี่ก็สิเป็นส้มปลาพี่น้องส้มแท่งอันนี้ก็สิเป็นซุปเห็ดเฟียงครับพี่น้อง ผักกับปลาแก้มเขาก็มีโหระพาแหละพี่น้องกับบักพริกหน่วยกับสลัดพี่น้องมามาพี่น้องมาแซ่บๆนำลูกเขยน้อย กินกับข้าวฮ้อนๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ กองข้าวน้อยคือเก่าละครับ มามาพี่น้องแซ่บๆนำลูกเขยน้อยครับ อืม เฮ้ยเป็นเห็ดเฟียงเลยพี่น้อง อืม แซ่บหลายพี่น้อง ไส้กรอกอีสานครับ อืม ลูกเขยน้อยมาบรรยากาศยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง ครับ ลูกระเบิดพี่น้อง อืม เบิ่งไส้กรอกพี่น้อง หมูเน้นๆเลยครับ เสียบลูกระเบิดที่ก้อนเลยพี่น้อง อืม สุดยอดดีครับ เผ็ดได้ใจเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง อ่า แซ่บคักครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง จวดจานเลยครับ อ่าก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมลูกเขยน้อยพาแซ่บด้วยครับลูกเขยน้อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่กินมูมามกินบ่สุภาพก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ลูกเขยน้อยพาแซ่บนำครับสำหรับที่นี่ลูกเขยน้อยขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ